สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ครูจะมาแนะนำนะคะโปรแกรมที่จะใช้ในการเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ซึ่งเราใช้ภาษา Python นะคะโปรแกรมที่เราจะใช้นะคะเราจะใช้โปรแกรมที่สามารถรันโปรแกรมหรือทดสอบโปรแกรมผ่านบนเว็บไซต์ได้นะคะวิธีการใช้โปรแกรมนี้ง่ายๆนะคะหนึ่งนะคะให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ google ดอท คอม นะคะสอง search คำว่า R E P L นะคะกด Enter ตัวโปรแกรมนะคะหรือเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการเขียนภาษา Python คือนะคะ repl dot it นะคะหลังจากนั้นนักเรียนกดคลิกเข้าไปพอกดคลิกเข้าไปแล้วนะคะในกรณีที่นักเรียนสมัครใช้เป็นครั้งแรกนะคะให้กดที่ sign up นะคะแต่ในการเข้าใช้ในครั้งต่อไปนะคะนักเรียนจะต้องกดคำว่า login นะคะอ่ะเราสมัครพร้อมกันนะคะ sign up ปุ๊บนะคะหน้าตาของการสมัครเข้าใช้เว็บไซต์นี้นะคะจะสามารถเข้าใช้ได้ทั้ง Google และก็ Facebook นะคะทั้งนี้เราจะใช้ Gmail ที่เป็น Account ของโรงเรียนเรานะคะแต่สมมุติครูใช้ Account อื่นนะคะนักเรียนคะอ่ะโอเคครูก็คลิกที่ Google นะคะมันก็จะมาที่หน้าต่างใหม่เนาะหลังจากนั้นนะคะครูพิมพ์อีเมลของครูเข้าไปนะคะตรวจสอบอีเมลให้ถูกต้องนะคะกรณีถ้าเมลไม่ถูกต้องกรอบสีฟ้าตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะหลังจากนั้นกดถัดไปต่อไปนะคะตรวจสอบรหัสผ่านนะคะพิมพ์ให้ถูกนะคะนักเรียนค่ะหลังจากนั้นกดถัดไปจะเห็นว่าถ้านักเรียนสมัครนะคะเห็นไหมคะจะมีข้อความขึ้นนะคะนะเป็นชื่อนามสกุลของเราเนาะนี่จะเป็นหน้าจอหลักนะคะในการเข้าใช้ตัว ไอ ดี อี สำหรับการเขียนภาษา Python นะคะะเรามาทำความรู้จักเมนูทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะตรงนี้จะเป็นชื่อ Account ของเรานะคะดูโปรไฟล์ก่อนเนาะอ่าเป็นชื่อนามสกุลนะคะต่อไปมาดูแท็บเมนูจะมีเมนูคำว่า Home Home คือหน้าแรกนะคะหน้าแรกที่เราเข้ามาโปรแกรมนี้นะคะอ่าบอกไว้ก่อนว่าเว็บไซต์นี้เราจะใช้เวอร์ชันฟรีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปกดอัปเดตนะคะหรืออัปเกรดครูพูดผิดนะคะอ่าต่อไป My นะคะ My REPL ตรงนี้ก็คือนะคะเราสามารถสร้างไฟล์ในการทดสอบโปรแกรมนะคะหรือว่าการสร้างโฟลเดอร์ใหม่อ่ะสมมุตินะคะครูทดสอบสร้าง new folder ขึ้นมานะคะเขียนว่า Python หนึ่ง กด create ก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์นะคะเข้ามาในในเว็บไซต์นี้นะคะนี่คือการจัดสรรนะคะหรือว่าการบริหารภายในเว็บไซต์นะคะภายใต้ชื่อของเรา นะกรณีที่เราต้องการเขียนโปรแกรมนะคะครูจะให้ไฟล์ต่างๆอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ Python หนึ่ง ครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะหลังจากนั้นกด new นะคะ repl หรือกดข้างบนก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความถนัดอ่ะครูจะกดสร้างไฟล์ใหม่ เนาะภาษาที่เลือกนะคะครูจะเขียนชื่อไฟล์ก่อนอ่ะ test หนึ่ง นะคะ ประเภทประเภทนักเรียนคะเราเลือกเป็น Python เนาะ Python นะคะเห็นไหมคะว่าเว็บไซต์นี้สามารถเขียนได้หลากหลายภาษานะคะนักเรียนแต่ที่เราจะเรียนนะคะเราเลือกเป็นภาษาอะไรลูก Python นะคะต่อไปชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ครูเขียนเป็น test หนึ่ง นะคะ ต่อไปมาดู เนาะข้างล่างนะคะเราจะให้ กำหนดเป็นสาธารณะไหมนะคะอัปเกรดไหมอ่ะไม่ต้อง create เลย นะคะ create หลังจากนั้นนะคะทางเว็บไซต์ก็จะทำการ นะสร้างไฟล์ใหม่นะคะภายใต้ชื่อ test หนึ่ง เมื่อกี้คือชื่อไฟล์เนาะอยู่ภายในโฟลเดอร์ Python นะคะแถบเมนูทางด้านซ้ายนะคะคือการแสดงผล นะคะคือการแสดงผลต่างๆถ้าตรงนี้คือเอาไว้เขียนโปรแกรมนะคะเขาเรียกว่าหน้าเมนหรือหน้าหลักส่วนแท็บ นะคะในส่วนหน้าการแสดงผลสีดำคือหลังจากที่เราทดสอบนะคะครูจะทดสอบเขียนโปรแกรมนะคะ print นะคะครูเขียนคำสั่งว่า print Ratanaporn นะคะสันดุสิตพอครูกดทดสอบโปรแกรมนะคะสิ่งที่มันแสดงผลเห็นไหมคะนักเรียนจะมีข้อความที่ปรากฏนะคะลองอีกอันนึงนะคะ สั่งให้แสดงผลนะคะ พอกดทดสอบ นะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เว็บไซต์นี้นะคะ สามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ทดสอบได้เลย นะคะอ่าอันนี้เรามาทำความรู้จักแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือพอเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะไฟล์จะทำการเซฟให้เราอัตโนมัติอย่างเช่นเราอาจจะเผลอกดออกไปนะคะ เรากลับไปที่ Home นะคะนี่หน้าหลักเนาะ เห็นไหมคะ กดที่ My repl เห็นไหมคะ เข้าไปใน Python เข้าไปที่ชื่อไฟล์ของเรา ข้อมูลของเราก็จะยังอยู่เหมือนเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะนะคะให้นักเรียนนะคะ ทำการลงทะเบียนและฝึกทดสอบนะคะอ่ะโอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนค่ะ